ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ มาตลาดเช้า พี เค Food Shop โอ้ ไก่เป็นตัวจักบาท
ร้อยยี่สิบค่ะ
ไก่ตัวละร้อยยี่สิบฮ้อนฮ้อน
สามสิบบาท
ปาดตัว
แล้วก็สิบบาทค่ะ
ปาดตัวมีแต่แนวถึกๆเป็นตาแซ่บ
ขอดมหนะครับหอมบ่
โอ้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  โอ้ผู้พิสูจน์ไหม
ปาดหอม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 
หอมก็เจียวสาวเลย
หอม
โอ้ย มีมีย่างไก่
ดากไก่เราเด้อ
นี่ไงปลาดุกด้วย
ปลาดุกตัวจะบาท
ปลาดุกตัวละ สามสิบบาทยี่สิบบาท
สามสิบบาทยี่สิบบาท ตัวใหญ่ๆอวบๆเอ้ยฮ้อนๆเลยอันบ่
เนี่ย
อยู่หน้าอยู่หน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ เอ้ยมาตรฐานทางนี้เป็นอย่างน้อเนาะ โอ้ไก่ย่างเหมือนกัน
มันสุกแล้ว
โอ้ทอดตัวนี้มันบ่
ทอดทอดทอดหนังไก่กรอบๆ
ทอดหนังไก่กรอบๆอืมยามมื้อเช้านี่ มาได้เล่นบ่ตะตีหานวะ
สี่ห้าถึงสองโมง
อืมอยู่ทางโค้งหน้าโรงเรียนอนุบาลเมืองนี่เนาะ โอ้มาตรฐานนี่ลีบาลอลอ
สองโมงหมดแล้วนะ
บ่บ่เจริญแต่หมู่สี่เด้ครับหมู่หนึ่งก็คักเด้ครับยามมื้อเช้า เนี่ย พี เค Food Shop อาหารเย็นแช่แข็งพร้อม โอ้ อ่าเช้านี้ก็สวัสดีครับ